สวัสดีค่ะที่มาพรพันเรืองนะคะ ประมงอำเภอสองพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ด้านการเกษตร เครือข่ายด้านการประมงนะคะ เครือข่ายด้านการประมงแห่งนี้นะคะ เราเริ่มจัดตั้งศูนย์เครือข่ายเนี่ยในปีพุทธศักราช 2563 นะคะ แล้วก็ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เนี่ยค่ะ ศูนย์แห่งนี้นะคะก็ได้รับงบประมาณจากกรมประมงนะคะ ศูนย์แห่งนี้เป็นของคุณวิทยาสาเพิ่มทรัพย์นะคะ นั่งอยู่ใกล้ๆดิฉันเนี่ยแหละค่ะ ศูนย์แห่งนี้นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ ที่มีความพร้อมนะคะในการทำกิจกรรมด้านการประมงนะคะ ศูนย์แห่งนี้เรามีการเพาะอนุบาลแล้วก็เลี้ยงปลากรายนะคะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวก็ขอเชิญให้ทางคุณวิทยานะคะ สาเพิ่มทรัพย์ ได้เล่าให้กับทุกท่านฟังนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ ศูนย์แห่งนี้ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 นะคะตำบลบ้านกลุ่มอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทางคุณวิทยานะคะ วันนี้เป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีประมงด้วยครับ ผมนายวิทยาสาเพิ่มทรัพย์ ศูนย์การเรียนรู้การเพาะเลี้ยงปลากายตำบลบ้านกลุ่มอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นการเพาะเลี้ยงแบบธรรมชาติ คือหา
หาพ่อแม่
ไข่ปลาหาพ่อแม่แล้วก็ไข่จากธรรมชาติเข้ามา
จากธรรมชาตินะคะ
พอเริ่มมีรายได้ ก็เริ่มขยับขยายมาเริ่มใช้พ่อแม่จากธรรมชาติที่เพาะ ในบ่อเพื่อให้ได้จำนวนตามความต้องการของตลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่เราจะเพาะลูกตุ้มเล็กหมายถึงว่า ปลาที่ออกจากไข่ได้ประมาณ7 วัน
ค่ะ
เราจะขายเรียกปลาตุ้ม
ค่ะ
แล้วถ้าจะเลี้ยงปลานิ้วที่ขายเป็นปลาเนื้อ จะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ3 เดือน เราที่นี่เราก็จำหน่ายด้วย เป็นปลา3 นิ้วถึง4 นิ้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะแรกๆเลยค่ะ คุณวิทยานำไข่ปลามายังไงคะขอเล่านิดนึงค่ะว่าปลากายที่เราได้มาเนี่ยค่ะปลากายมันวางไข่ยังไง ฟักไข่ยังไงรวบรวมลูกพันธุ์ลูกไข่ปลามายังไงอะค่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
ต้องบอกแรกเริ่มเลยทีแรกผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วประจวบเหมาะ
ค่ะ
ต้องมีความจำเป็นต้องกลับมาอยู่บ้านที่บ้านแฟนอำเภอสองพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งปลากายเป็นปลาประจำถิ่นและมีความอุดมสมบูรณ์ ที่นี่ถ้าย้อนไป 20 ปีแล้วปลากายจะเยอะมาก เราก็ด้วยความชอบส่วนตัวด้วยเราก็เลยลองเอามาขึ้นนำเพาะ แล้วมันเริ่มขายได้ พอเริ่มมีรายได้ผมก็ไม่ได้กลับเข้ากรุงเทพก็เลยเริ่มทำเป็นประกอบอาชีพครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะหลังจากที่เราได้ส่วนหนึ่งเราขายปลาตุ้มเนาะขายปลาตุ้มเป็นปลาสวยงามเนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขายเป็นเอาไปเลี้ยงในบ่อดินนะคะทีนี้ของวิทยาคุณวิทยาที่เนี้ยค่ะได้เรามีบ่อเลี้ยงที่เป็นบ่อดินด้วยใช่ไหมคะทราบว่า
ครับ ของผมเองก็ ทำครบวงจรคือเพาะด้วยแล้วขายปลาต้มปลานิ้วแล้วก็เลี้ยงปลาเนื้อส่วนหนึ่งก็เลี้ยงเป็นปลาปล่อยแล้วก็ปลาสวยงามด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะปีนี้ที่เราได้งบประมาณนะคะของกรม12,000 บาทเนี่ยค่ะคุณวิทยาซื้ออะไรบ้างคะในปีนี้
ต้องขอขอบคุณกรมประมงที่มอบเงิน 12,000 บาทให้
12,000 บาทนะคะ
ผมก็ได้ซื้อถัง
ได้เป็นถังตรงนี้นะคะแล้วก็มีอวนเนาะอันนี้เป็นอวนที่
ครับผม ถังเพาะ2 ใบ แล้วก็มีอวนตะข่ายที่ว่าเอาไว้คุมบ่อปลา
อ๋อคุณบ่อปลากันศัตรูธรรมชาติเนาะจากที่เป็นปลาเนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่โล่งเนาะแล้วก็ศัตรูตามธรรมชาติค่อนข้างเยอะเนาะคะ
กันนก ครับผม ครับ นกเยอะมากครับ
นะคะ ทีนี้ กายที่เราเลี้ยงเนี่ยกว่าจะถึงปลาเนื้อใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
แรกเริ่มเลยจากที่เราปล่อยปลาประมาณความยาว4นิ้ว ระยะเวลาที่เลี้ยงก็ต้องมีถึง10เดือนถึง12เดือนครับ
เดือนถึง12เดือนค่ะการตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
การตลาด ปลากายใน1ปลาเนื้อ1กิโลกรัมเราลงทุนประมาณ 65-70 บาท
ค่ะ ค่ะ
แต่ขายช่วงนี้ก็ถือว่าราคาดีอยู่ที่90-100แต่บางช่วงก็ราคาต่ำ
ตลาด ยังมีความต้องการอยู่นะคะ
จริงๆตลาดมีความต้องการครับแต่ว่า สิ่งที่เราป้อนเข้าตลาดเนี่ยมันไม่ค่อยต่อเนื่อง
อ๋อ
มีแค่เป็นบางช่วงครับ
ค่ะปลาที่เราได้มานะคะส่วนใหญ่มีที่ไหนมาซื้อมีคนในจังหวัดเราเองหรือว่าเราส่งไปขายที่อื่น
ถ้าเป็นปลาตุ้มจะมีแม่ค้าประจำจากจังหวัดราชบุรีนครปฐมมาซื้อแต่ส่วน
อ๋อ
เอาไปเลี้ยงเป็นปลาเนื้อก็จะมีโซนภาคกลางนครสวรรค์พิจิตร
ค่ะ
แล้วก็แถวบริเวณบ้านเราสุพรรณกาญจนบุรีประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูบ่อของคุณวิทยากันนะคะที่ว่าเรา
ครับ
เห็นแวบๆเนาะว่ามีกั้นคอกไว้มีกระชังข้างในบ่อเนาะเดี๋ยวเราเดินไปดูให้คุณวิทยานำไปนะคะเชิญค่ะ วิทยาหลังจากคุณวิทยาอนุบาลลูกปลาได้ขนาดหนึ่งแล้วเนาะก็เอามาลงบ่อดินนะคะหนูจะเห็นว่าในบ่อดินเนี่ยมีเป็นสี่เหลี่ยมบ้างเป็นวงกลมบ้างอะไรเงี้ยค่ะในบ่อดินคุณวิทยาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันยังไงเอ่ย
ครับ กระชังสี่เหลี่ยมอันนี้ผมเอาไว้ชำลูกปลาเล็ก
อ๋อค่ะ
ใส่ประมาณ 1,000 ตัวถึง 2,000 ตัวครับ
ค่ะ
3-4 เดือนก็เริ่มจับขายไซส์7นิ้วถึง10นิ้ว
อันนี้ขายเป็นปลาเนื้อส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งขายเป็นปลาสวยงามถูกไหมคะส่วนปลาสวยงามส่วนในอันกลมๆนู้นนะคะ
ครับใช่ อันนั้นคือเป็นที่ให้อาหารเพื่อกันไม่ให้อาหารมันลอยออกเพราะปลากายมันกินค่อนข้างแรงครับ
ค่ะในนี่ขนาดบ่อดินบ่อนี้ขนาดเท่าไหร่คะ
บ่อนี้ประมาณเกือบ1ไร่ครับ
เกือบ1 ไร่คุณวิทยาปล่อยปลากลายเป็นปลาเนื้อเท่าไหร่คะ
ผมปล่อยไป 8,000 ตัวครับ
8,000 ตัวเนาะอัตรารอดตายประมาณเป็นยังไงบ้างคะ
อัตรารอดตายก็ถ้าเรามีตะข่ายที่ประมงช่วยเหลือมาใช่
ที่ได้ซื้อมาเนาะค่ะ
ก็จะอยู่ประมาณ 80-90% นะ
อ๋อ 80-90% ก็ถือว่าก็อัตราการรอดค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็สังเกตเห็นว่าของบ่อคุณวิทยาเนี่ยเราจะมีที่กั้นเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือหนึ่งกั้นเพื่อป้องกันศัตรูธรรมชาติส่วนหนึ่งเนาะ
ถูกต้องครับ
แล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราได้รับน้ำท่วมถึงเนาะน้ำท่วมถึงอันนี้เกษตรกรก็เตรียมป้องกันที่จะถึงฤดูน้ำหลากในปีนี้นะคะเป็นการป้องกันนะที่คุณวิทยาจากปีก่อนๆโน้นที่เรารู้ว่าน้ำมันท่วมเนาะแล้วก็เดี๋ยวปลาที่จะเป็นจับได้ของเราเนี่ยจะหายไปเนาะจะออกไปก็เลยใช้วิธีกั้นส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ปลาที่อยู่ในบ่อขนาดกี่เดือนแล้วคะที่เลี้ยงไป
อันนี้ประมาณ3 เดือนครึ่งครับ
3 เดือนครึ่งเนาะอีกประมาณ5 เดือนเนาะ
ประมาณ 5-6 เดือนก็เริ่มจับได้
ปลา 5-6 เดือนก็จะจับได้นะคะเราของคุณวิทยาจะมีอยู่4บ่อนะคะแล้วก็บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อเก็บน้ำของคุณวิทยานะคะ คุณวิทยามีอะไรจะกล่าวถึงกรมประมงไหมหรือว่าสำนักงานประมงจังหวัดสุพรรณบุรีไหมคะ
ก็ต้องขอขอบคุณกรมประมงที่มีงบประมาณเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกร
ค่ะ แล้วก็อยากให้กรมประมงช่วยในด้านใดบ้างคะ
ก็
หลังจากนี้ค่ะ
ช่วยเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์
อุปกรณ์นะอุปกรณ์เพราะว่าเรื่องราคาไม่มีปัญหาเรื่องตลาดไม่มีปัญหานะปลากายจริงๆแล้วที่เนี้ยค่ะเราถ้าเกษตรกรท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงปลากายนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาที่สำนักงานประมงจังหวัดหรือสำนักงานประมงอำเภอสองพี่น้องหรือว่าทางคุณวิทยาได้นะคะเรามีลูกปลาพร้อมที่จะจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะคะแต่ว่าด้วยบางระยะเวลาบางเวลาเนี่ยค่ะ
ครับผม ครับ
ก็จะ ลูกปลาอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเนาะเพราะว่าด้วยเราใช้วิธีแบบใช้ธรรมชาติในการเพาะเนาะเราไม่ได้ใช้ฮอร์โมนในการเร่งที่จะ
ครับ ใช่ครับ
ให้ไข่เพาะที่เนี้ยเราใช้ธรรมชาติเลยค่ะก็นะถ้ามีอะไรก็ ถ้ามีอะไรก็ถ้ามีใครสนใจนะคะไม่ว่าเลี้ยงเป็นปลาเนื้อเลี้ยงเป็นปลาสวยงามนะคะก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะก็ขอบคุณคุณวิทยาด้วยนะคะที่ให้ความรู้ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ